อกัมมนิยวรรคที่สาม ว่าด้วย จิตที่ไม่ควรแก่การงาน ภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่น แม้อย่างหนึ่ง ที่ไม่อบรมแล้วไม่ควรแก่การงานเหมือนจิตนี้เลย ภิกษุทั้งหลาย จิตที่ไม่อบรมแล้วย่อมไม่ควรแก่การงาน ภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่น แม้อย่างหนึ่ง ที่อบรมแล้วควรแก่การงานเหมือนจิตนี้เลย ภิกษุทั้งหลาย จิตที่อบรมแล้ว ย่อมควรแก่การงาน ภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่น แม้อย่างหนึ่ง ที่ไม่อบรมแล้วเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่เหมือนจิตนี้เลย ภิกษุทั้งหลาย จิตที่ไม่อบรมแล้วย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่ ภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่น แม้อย่างหนึ่ง ที่อบรมแล้ว เป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่เหมือนจิตนี้เลย ภิกษุทั้งหลาย จิตที่อบรมแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่ ภิกษุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่น แม้อย่างหนึ่ง ที่ไม่อบรมแล้ว ไม่ปรากฏชัดแล้ว เป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่ เหมือนจิตนี้เลย ภิกษุทั้งหลาย จิตที่ไม่อบรมแล้วไม่ปรากฏชัดแล้ว ย่อมเป็นไป เพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่ ภิกษุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่น แม้อย่างหนึ่ง ที่อบรมแล้วปรากฏชัดแล้วเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่เหมือนจิตนี้เลย ภิกษุทั้งหลาย จิตที่อบรมแล้วปรากฏชัดแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่ ภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่น แม้อย่างหนึ่ง ที่ไม่อบรมแล้ว ไม่ทำให้มากแล้ว เป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่ เหมือนจิตนี้เลย ภิกษุทั้งหลาย จิตที่ไม่อบรมแล้ว ไม่ทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่ ภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่น แม้อย่างหนึ่ง ที่อบรมแล้วทำให้มากแล้ว เป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่ เหมือนจิตนี้เลย ภิกษุทั้งหลาย จิตที่อบรมแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่ ภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่น แม้อย่างหนึ่ง ที่ไม่อบรมแล้ว ไม่ทำให้มากแล้ว นำทุกข์มาให้เหมือนจิตนี้เลย ภิกษุทั้งหลาย จิตที่ไม่อบรมแล้ว ไม่ทำให้มากแล้ว ย่อมนำทุกข์มาให้ ภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่น แม้อย่างหนึ่ง ที่อบรมแล้ว ทำให้มากแล้ว นำสุขมาให้เหมือนจิตนี้เลย ภิกษุทั้งหลาย จิตที่อบรมแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมนำสุขมาให้ อกัมมนิยวรรคที่สามจบ อทันตวรรคที่สี่ ว่าด้วย จิตที่ไม่ฝึกเป็นต้น ภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่น แม้อย่างหนึ่ง ที่ไม่ฝึกแล้ว เป็นไปเพื่อ มิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่ เหมือนจิตนี้เลย ภิกษุทั้งหลาย จิตที่ไม่ฝึกแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่ ภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่น แม้อย่างหนึ่ง ที่ฝึกแล้ว เป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่ เหมือนจิตนี้เลย ภิกษุทั้งหลาย จิตที่ฝึกแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่ ภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่น แม้อย่างหนึ่ง ที่ไม่คุ้มครองแล้ว เป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่ เหมือนจิตนี้เลย ภิกษุทั้งหลาย จิตที่ไม่คุ้มครองแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่ ภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่น แม้อย่างหนึ่ง ที่คุ้มครองแล้ว เป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่ เหมือนจิตนี้เลย ภิกษุทั้งหลาย จิตที่คุ้มครองแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่ ภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่น แม้อย่างหนึ่ง ที่ไม่รักษาแล้ว เป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่ เหมือนจิตนี้เลย ภิกษุทั้งหลาย จิตที่ไม่รักษาแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อ มิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่ ภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่น แม้อย่างหนึ่ง ที่รักษาแล้ว เป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่ เหมือนจิตนี้เลย ภิกษุทั้งหลาย จิตที่รักษาแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่ ภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่น แม้อย่างหนึ่ง ที่ไม่สำรวมแล้ว เป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่ เหมือนจิตนี้เลย ภิกษุทั้งหลาย จิตที่ไม่สำรวมแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อ มิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่ ภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่น แม้อย่างหนึ่ง ที่สำรวมแล้ว เป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่ เหมือนจิตนี้เลย ภิกษุทั้งหลาย จิตที่สำรวมแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่ ภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่น แม้อย่างหนึ่ง ที่ไม่ฝึกแล้ว ไม่คุ้มครองแล้ว ไม่รักษาแล้ว ไม่สำรวมแล้ว เป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่ เหมือนจิตนี้เลย ภิกษุทั้งหลาย จิตที่ไม่ฝึกแล้ว ไม่คุ้มครองแล้ว ไม่รักษาแล้ว ไม่สำรวมแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่ ภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่น แม้อย่างหนึ่ง ที่ฝึกแล้ว คุ้มครองแล้ว รักษาแล้ว สำรวมแล้ว เป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่ เหมือนจิตนี้เลย ภิกษุทั้งหลาย จิตที่ฝึกแล้ว คุ้มครองแล้ว รักษาแล้ว สำรวมแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่ อทันตวรรคที่สี่จบ
พระไตรปิฎกสยามรัฐ ฉบับภาษาไทย เล่มที่ยี่สิบ อังคุตตรนิกาย เอกนิบาต ข้อที่ ยี่สิบสอง ถึง สี่สิบเอ็ด หน้าที่ เจ็ด ถึง สิบ